โอกาสสำคัญมาถึงแล้ว กองพันสิงห์ศึกเปิดรับสมัครทหารออนไลน์ ร่วมภารกิจปกป้องแผ่นดินไทย ณ ภูมะเขือ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 ประกาศเปิดรับสมัครชายไทยหัวใจรักชาติ เข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2569 เพื่อปฏิบัติหน้าที่สำคัญในการรักษาอธิปไตยเหนือพื้นที่ยุทธศาสตร์ ภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษ พันโท จักริด คูริรัง ผู้บังคับกองพัน ขอเชิญชวนชายไทยที่มีคุณสมบัติดังนี้ อายุ 18-20 ปี ผู้ที่ยังไม่ถูกเรียกตรวจเลือก อายุ 22-29 ปี ผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ ไม่ใช่แค่การรับใช้ชาติ แต่คือการสร้างอนาคต ผู้ที่สมัครใจเข้าเป็นทหารผ่านระบบออนไลน์จะได้รับโควตาพิเศษ รับสิทธิ์สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบมากกว่าบุคคลทั่วไป เส้นทางอาชีพ โอกาสเติบโตและก้าวหน้า ในสายงานข้าราชการกองทัพบกแบบยั่งยืน ช่องทางการสมัครวันนี้ถึง 25 มกราคม 2569 สะดวกช่องทางไหนเลือกได้เลย สมัครออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ยอดสมัครทหารออนไลน์ปี 69 พุ่งถึง 85% สมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหารใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 16 โทร 04 576 0007 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวกองทัพบก ปกป้องรั้วของชาติด้วยความภาคภูมิใจนะครับ